สนับสนุนโดย Limelight Avenue ไลฟ์สไตล์มอลล์พอดีกับชีวิตในเมือง Limelight Avenue
Yesterday 106.5 106.5 เพลงดีๆ ความทรงจำดีๆ ตลอด 24 ชั่วโมง
เรียบร้อยเตรียมตัวให้พร้อมค่ะต้องซ้อมไว้ก่อนเพราะว่าเด็กไม่กี่วันก็จะถึงวันงานแล้วอยากจะได้ใส่เสื้อตัวนั้นด้วยเตรียมเสื้อไว้นะใส่เสื้อตัวนี้นะคะแล้วก็ไปร่วมพิทักษ์เด็กมินิมาราธอนครั้งที่ 12 นั่นเองตอนนี้นะพร้อมแล้วรองเท้าแล้วก็ซ้อมกันให้เรียบร้อยส่วนรายละเอียดของงานจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวต้องติดตามกันในช่วง Talk in Trend ประเด็นที่คุณต้องรู้วันนี้เกี่ยวกับเรื่องราวของกิจกรรมพิทักษ์เด็กมินิมาราธอนนั่นเองครั้งนี้ครั้งที่เท่าไหร่แล้วรายละเอียดของการจัดกิจกรรมเป็นอย่างไรเดี๋ยวติดตามสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการนิยาทอล์คค่ะ แล้วฟิตมากเลยวันนี้เตรียมร่างกายเสร็จสรรพเลยนะคะเพราะว่าไปเห็นทั้งเสื้อเขาก็สวยนะสมัครปุ๊บรับเสื้อเลยแล้วแถมรางวัลต่างๆเยอะแยะมากมายแล้วไม่ใช่วิ่งออกกำลังกายธรรมดานะมันมีส่วนในการทำกุศลด้วยกันด้วยนะคะแต่ว่ารายละเอียดเดี๋ยวค่อยติดตามกันแล้วกันสนับสนุนโดย 88 Land and House ทั้ง 88 Land House Hillside ภูเก็ต 88 Land House เกาะแก้วภูเก็ตและ 88 Land and House ภูเก็ตนั่นเองนะคะสำหรับบ้านสวยๆแล้วก็ที่สำคัญคือเงื่อนไขดีๆรออยู่สามารถสอบถามได้ที่ 076521888 และ Limelight Avenue ค่ะ Lifestyle Mall พอดีกับชีวิตในเมืองบนถนนเส้นดีบุกตัดใหม่แวะเวียนไปเยี่ยมชมกันได้นะคะมีสินค้ามากมายหลากหลายและ MPK Millennium ภูเก็ตจำกัดค่ะปรึกษาเรื่องของแรงงานต่างด้าวเอกสารพิสูจน์สัญชาติพม่าลาวกัมพูชาขอโควต้า Work Permit เปลี่ยนนายจ้างต่อใบอนุญาตทำงานได้หมดทุกอย่างที่เกี่ยวกับแรงงานต่างด้าวปรึกษาที่ MPK ในซอยฟองจันทร์ข้างตลาดสดเทศบาลนั่นเองนะคะหมายเลขโทรศัพท์ 076-212-288 ค่ะและสำหรับแจ้งทั่วอาทิตย์วันนี้มีทั้งกิจกรรมเรื่องดนตรีเรื่องงานบุญนะคะแล้วก็กิจกรรมเยอะแยะมากมายหลากหลายในช่วงแจ้งทั่วอาทิตย์แต่ว่าช่วงนี้ไปชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวค่ะ
สนุนโดย Limelight Avenue ไลฟ์สไตล์มอลล์พอดีกับชีวิตในเมือง Limelight Avenue
Yesterday 106.5 106.5 เพลงดีๆ ความทรงจำดีๆ ตลอด 24 ชั่วโมง
เข้าสู่ช่วงเวลาแจ้งทั่วทิศกับนิตยานะคะก่อนที่เราจะไปติดตามเรื่องราวรายละเอียดของการวิ่งมินิมาราธอนไปดูกิจกรรมเรื่องของปั่นที่เขากำลังจะหมดเขตรับสมัครกันเร็วๆนี้แล้วนั่นคือเทศบาลตำบลฉลองภูเก็ตนั่นเองค่ะขอเชิญร่วมโครงการปั่นจักรยานการกุศลนะคะชื่อโครงการปั่นปันน้องนะคะเพื่อหารายได้สมทบทุนทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาเด็กๆนั่นเองค่ะให้กับโรงเรียนวัดลัทธิวนารามนะคะโรงเรียนบ้านฉลองในวันอาทิตย์ที่ 29 พฤศจิกายนนี้นะคะส่วนระยะทางก็จะมีตั้งแต่ 36 กิโลเมตรนะคะเริ่มกันตั้งแต่ 5:30 เป็นต้นไปที่บริเวณโครงการ Park and Shop หมู่ที่ 1 ตำบลฉลองอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนั่นเองค่ะเขารับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึง 12 พฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะคะที่กองการศึกษาเทศบาลตำบลฉลองค่ะสอบถามรายละเอียดที่ 076-383-775 ต่อ 113 นั่นเองค่ะ ส่วนเด็กๆเยาวชนที่ชอบเรื่องของดนตรีโอกาสทองมาแล้วครั้งนี้กับ Back to Yamaha Music School ภูเก็ตนั่นเองค่ะเสาร์และอาทิตย์ที่ 14 และ 15 พฤศจิกายนนี้นะคะเรียนดนตรีดีๆทุกคอร์สเรียนพิเศษเพียง 1,296 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับ Yamaha Music School ภูเก็ตเขามอบของขวัญสุดพิเศษนะคะสำหรับใครที่รักและก็หลงไหลในเสียงดนตรีนะคะเรียนดนตรีลดคืนกำไรสุดคุ้ม 30% ทุกคอร์สเรียนเลยพร้อมกับโปรโมชั่นเครื่องดนตรีราคาพิเศษอีกมากมายนะคะสอบถามทั้งที่สาขานครภูเก็ต 076-213-644 สาขาบิ๊กซี 076-249-409 ค่ะ ใครเป็นศิษย์เก่ารามคำแหงบ้างฟังทางนี้เลยนะคะขอเชิญพี่น้องรามคำแหงลูกพ่อขุนนะคะทุกรุ่นเลยร่วมงานสายสัมพันธ์ 44 ปีพี่น้องรามนั่นเองค่ะกิจกรรมจะมีขึ้นในวันพฤหัสบดีที่ 26 พฤศจิกายนนี้นะคะมีทั้งการประกวดธิดารามนะคะการแสดงของเหล่าศิลปินศิษย์เก่ารามคำแหงอาหารเครื่องดื่มดนตรีแล้วก็ของรางวัลเยอะแยะมากมายเลยค่ะรายได้เพื่อสมทบทุนการศึกษาแก่นักเรียนเรียนดีที่มีความประพฤติเรียบร้อยในจังหวัดภูเก็ตนะคะในช่วงเวลาของการจัดงานพฤหัสบดีที่ 26 พฤศจิกายนตั้งแต่ 6:30 นเย็นๆเป็นต้นไปที่โรงแรมรอยัลภูเก็ตซิตี้นั่นเองค่ะ ด้านมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ตหรือมอ.ภูเก็ตนะคะขอเชิญผู้ที่สนใจรวมไปถึงนักเรียนนะคะระดับมัธยมศึกษานักศึกษาประชาชนทั่วไปร่วมงานมอ.วิชาการ 2558 ค่ะปีนี้เขาใช้คอนเซปต์ว่าบ่มเพาะคนดีชี้นำสังคมสั่งสมปัญญาพัฒนางานวิจัย 2558 มอ.วิชาการร่วมกับชุมชนพัฒนาสังคมสู่ประชาคมอาเซียนชื่อยาวทีเดียวนะคะจัดงานระหว่างวันที่ 17 ถึง 18 พฤศจิกายนนี้ค่ะก็จะมีกิจกรรมทั้งอบรมแข่งขันด้านภาษา ด้านไอทีด้านวิทย์ด้านคณิตการท่องเที่ยวการตลาดและอาเซียนนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะวันที่ 17 พฤศจิกายนนี้นะคะก็จะมีพิธีเปิดและยังมีปาฐกถาพิเศษด้วยนะคะโดยพณท่านชวนหลีกภัยในหัวข้อ2คาบสมุทรอันดามันอ่าวไทยในมิติด้านการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและประชาคมอาเซียนถ้าสนใจรีบโทรไปสอบถามนะคะสำรองที่นั่งที่ 076-276-012-3 หรือเว็บไซต์ phuket.psu.ac.th นั่นเองค่ะ สังเกตคนใกล้ตัวนะจะเป็นคุณพ่อของเราก็ดีหรือว่าคุณพ่อของบ้านใกล้เรือนเคียงที่เราเห็นแล้วอุ๊ยคนนี้เนี่ยแม่เป็นพ่อที่ดีดีนะคะเรื่องนี้เขามีมาฝากจากเทศบาลตำบลวิชิตเพราะว่าตอนนี้เขาเปิดรับสมัครบุคคลเข้ารับการคัดเลือกเป็นพ่อดีเด่นตำบลวิชิตนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นต้องอยู่ในเขตตำบลวิชิตนะคะสำหรับปี 2558 นี้โครงการเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีนะคะความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประสงค์นิกรนะคะก็เชิดชูพ่อผู้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อสังคมค่ะหลักเกณฑ์การคัดเลือกนะคะเขาแบ่งเป็น4ประเภทอย่างนี้ค่ะประเภทแรกคือพ่อของผู้เสียสละ2คือพ่อผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม3คือพ่อผู้มีความมานะอดทนขยันหมั่นเพียรและสุดท้ายนะคะ4คือพ่อของผู้ทำประโยชน์สังคมและประเทศชาตินั่นเองค่ะใครที่สนใจนะคะส่งใบสมัครไปได้ที่กองสวัสดิการสังคมอาคารอเนกประสงค์ผู้สูงอายุเทศบาลตำบลวิชิตนะคะสมัครได้ตั้งแต่วันนี้เลยจนถึงวันที่ 20 พฤศจิกายนนี้ในวันและเวลาราชการนะคะส่วนใครอยากจะสอบถามรายละเอียดก็ 076-245-339 หรือ 076-245-341 ค่ะย้ำเน้นกันสำหรับกฐินของเทศบาลนครภูเก็ตค่ะทางเทศบาลนครภูเก็ตเขาขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีประจำปี 2558 นะคะเพื่อที่จะสร้างพระบรมธาตุเจดีย์เทศรังสีญาณสัมปันโนนุสรณ์ โดยจะมีพิธีสมโภชองค์กฐินนะคะวันศุกร์ที่ 20 พฤศจิกายนนี้เวลา 1 ทุ่มที่ศาลจังหวัดภูเก็ตแล้วก็ทอดกฐินวันเสาร์ที่ 21 พฤศจิกายนนี้เวลา 8 นาฬิกานะคะที่วัดเจริญสมณกิจหรือวัดหลังศาลนะคะซึ่งใครที่สนใจก็ไปร่วมกันได้นะคะ อีกเรื่องหนึ่งฝากมาจากโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตหลายคนรอคอยพอเข้าหน้าหนาวทีไรก็อยากจะร่วมทำบุญทำทานกับเขาด้วยในครั้งนี้ก็ขอเชิญค่ะร่วมส่งมอบไออุ่นไปยังพี่น้องที่ขาดแคลนนะคะในโครงการเสื้อผ้าลดโรคร้อนปีที่ 9 นั่นเองนะคะปีนี้เนี่ยทางโรงพยาบาลเนี่ยเขาส่งมอบไปไกลถึงจังหวัดน่านเลยนะคะซึ่งคุณผู้ชมสามารถที่จะร่วมบริจาคได้ตั้งแต่วันนี้เลยเขามีตู้รับบริจาคเลยนะคะที่โรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตตั้งแต่วันนี้แล้วเรื่อยไปจนถึง 10 ธันวาคมรีบไปค้นเสื้อผ้าที่บ้านกันแต่เนิ่นๆตอนนี้เลยนะคะเดี๋ยวพอช่วงใกล้ๆแล้วไม่ทันเนาะเขามีกิจกรรมนะคะรับบริจาคตรงนี้ที่ลานกิจกรรมชั้น 1 โรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตค่ะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่คุณปาริยาจุลพงศ์หมายเลข 1719 โรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตหรือว่า 076-254-425 ต่อ 1284 และหมายเลขโทรศัพท์เคลื่อนที่นะคะ 0945965151 นั่นเองค่ะ เราเคยสัมภาษณ์กันมาตลอด ปีนี้วนมาอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะสำหรับ Ace Project 5 มาแล้วนะคะ Music Contest ขอเชิญทั้งชมทั้งเชียร์หลายคนที่สมัครร่วมไปแล้วนะการประกวด Music Contest Ace Project ปีที่ 5 ที่ Limelight Avenue ภูเก็ตงานนี้ลาดปล่อยของนะคะร่วมกับมูลนิธิบ้านเพื่อชีวิต ศูนย์การค้า Limelight Avenue ภูเก็ตและบริษัท Advice Holding Group จำกัดเขาจัดประกวดวงดนตรี Music Contest Ace Project ปีที่ 5 ประจำปี 2558 ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นการประกวดดนตรีที่ทรงพลังที่สุดนะคะเป็นเวทีที่เป็นจุดเริ่มต้นของศิลปินดังๆหลายคนทีเดียวค่ะซึ่งจัดขึ้นเนื่องในวันเอสโลกของทุกปีเลยนะคะปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ 5 แล้วค่ะรอบคัดเลือกนะคะจะมีขึ้นในเร็ววันนี้ก็คือวันที่ 22 ถึง 24 พฤศจิกายนนี้นะคะส่วนรอบตัดสินจะมีในวันที่ 1 ธันวาคมนี้เวลา 5 โมงเย็นถึง 3 ทุ่มที่ศูนย์การค้า Limelight Avenue ลาดปล่อยของถนนดีบุกนั่นเองค่ะวัตถุประสงค์นะคะเพื่อจะส่งเสริมให้คนรุ่นใหม่นั้นมีประสบการณ์ด้านดนตรีแล้วก็รณรงค์เรื่องของการป้องกันโรคเอดส์นะคะเพื่อมิตรภาพและการสร้างสรรค์ทั้งตัวบุคคลและสังคมส่งเสริมเยาวชนให้แสดงออกในทางที่เหมาะสมแล้วกิจกรรมนี้เนี่ยเขาเน้นการทำเวิร์กช็อปความรู้ด้านดนตรีจากวิทยากรที่มีประสบการณ์ทางดนตรีนะคะคือเวิร์กช็อปกันตั้งแต่ก่อนประกวดระหว่างการประกวดในแต่ละรอบแต่ละรอบนะคะแล้วจนไปถึงรอบ final เลยนะคะถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์เยาวชนท้องถิ่นร่วมกับหลายๆองค์กรที่ช่วยกันขับเคลื่อนข่าวว่างานนี้สปอนเซอร์เพียบเลยนะคะวงที่ชนะเลิศและรองชนะเลิศอีก2ลำดับก็จะได้รับเงินรางวัลพร้อมกับโล่รางวัลค่ะสอบถามรายละเอียดที่คุณณรงค์นะคะ 0894745253 หรือว่าเข้าไปดูรายละเอียดในหน้า Facebook Fanpage ของ Limelight Avenue ภูเก็ตนั่นเองค่ะ ทั้งหมดคือแจ้งทั่วทิศกับนิตยาในวันนี้และพร้อมหรือยังครับอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะว่านี่เสื้อตัวนี้เนี่ยนะคะถ้าคุณอยากจะได้มาเดี๋ยวนะขออนุญาตให้ นะคะให้กล้องเห็นนิดนึงเสื้ออย่างเงี้ยมีโลโก้ที่นิตยาใส่อยู่นี่เห็นไหมคะ อยากจะได้มาเนี่ยทำยังไงดีนี่ง่ายๆมากเลยค่ะถ้าอยากได้มาแล้วเราก็ชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดี๋ยวมาตั้งใจฟังกันมาตั้งใจชมกันในช่วง Talk in Trend ประเด็นที่คุณต้องรู้ค่ะ